สวัสดีค่ะทุกคน จะนำทุกคนเข้ามาดู หรือว่ามาติดตามผลต้นสตอที่เราตัดแต่งกิ่งให้มันเป็นต้นต้นสตอเตี้ย เมื่อสองปีที่แล้ว จริงๆต้นสตอต้นนี้มันจะสูง ต้นสตอนี้เป็นต้นที่ตัด ค่อนข้างจะ ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเราตัดไม่ถูก เขาจะไม่แตกยอดเนาะแต่สตอจะแตกยอดยากกว่าต้นต้นไม้อื่นอยู่นะคะ ทุกคนค่ะนี่ต้นเขากำลังเท่านี้เนาะความสูงของเขาเราเอามือเยื่อมได้นะเราก็ปล่อยให้ไปอย่างเงี้ยมันก็ สูงเท่านี้แหละค่ะ แต่มันเป็นพุ่มอยู่ตรงนี้ สตอนี้จะแตกยอดยากเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ ก่อนหน้านั้นนะต้นสตอเนี้ย กิ่งนี้ใช่ไหมทุกคนค่ะ เราโน้มน้าวให้มันให้มันให้มันนอนนะเป็นสตอนอนเราไม่ตัดก่อนไงคะทุกคนพอโน้มน้าวเข้าไป แล้วไอ้ปลายของมันนี้มันไม่ได้แตกยอดมันมันก็แห้งแห้งเมื่อมันแห้งแล้วเราค่อยเอาเลื่อยอะเลื่อยเลื่อยทิ้งไป แล้วก็ไอ้ตัวที่มัน มันยังมีกิ่งแขนงตรงนี้ที่มันยังไม่แห้งพอที่จะแตกยอดใหม่ มันก็เลยแตกยอดใหม่ตรงนี้ค่ะ เมื่อมันแตกยอดใหม่ตรงนี้ก็แตกยอดใหม่และไอ้ต้น ตัวที่มันจะทำให้สูงสูงเป็นสตอสูงเนี่ยก็คือยอดตรงนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ยอดตรงนี้นะ เมื่อเมื่อยอดตรงนี้ถูกตัดไปมันก็แตกมาใหม่เป็นพุ่มอย่างนี้ เมื่อมันเป็นพุ่มอย่างนี้ก็พวกนี้แหละ ตัวนี้แหละค่ะ กิ่งตัวนี้ กิ่งตัวนี้แหละค่ะ ที่มันจะ อ่าเป็นเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นตอให้เรา ให้แตก ลูกแตกกิ่งให้เป็นลูกวันข้างหน้าที่จะเป็นสตอเตี้ยนะทุกคนนะ ทุกคนก็ถามว่าเออ อัปเดตต้นสตอให้หน่อยให้ดูหน่อยเป็นอย่างไรวันนี้เราก็มาแนะนำและอัปเดตให้ทุกคนดูนะ แล้วก็กิ่งมันที่เราตัดปีที่แล้วนี่ไง กิ่งสตอที่เราตัดออกจากตรงนี้ปีที่แล้วนะ ก็คือต้นนี้เขาก็ถ้าเกิดเราไม่ตัดเขาก็จะสูงไปอีกสูงแล้วก็สูงไปเรื่อยๆเนาะสูงไปเรื่อยๆแล้วทีนี้สตอเนี่ยมันสูงสูงมากเลยนะคะ สูงมากเท่ากับต้นมะพร้าวเลย แล้ววันหนึ่งเราจะเก็บสตอยากแบบนี้เราก็คือเลี้ยงต่อไปไม่มีปัญหาแล้วให้เขาอยู่ประมาณนี้ ถึงเขาจะสูงขึ้นอีกมันก็ไม่ได้เยอะนะ ถ้าเราจะตัดอีกก็คือเราตัดตรงนี้ได้ เพราะว่าตัวข้างล่างนี้มันมีพี่เลี้ยง มันมีมันมีต้นที่มันจะมาทดแทนกัน เราก็ตัดตัวนี้ เพื่อให้พวกนี้มันอยู่ในแบบระดับนี้นะคะ อีกสักสองสามปี เขาก็จะแตกใบติก กิ่งก้านสาขาไม่สูงเกิน อันนี้ก็คือเอามา ให้ อธิบายให้เพื่อน ดูเนาะแล้วก็เข้าใจว่าการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ไม่ได้แต่งทีทีเดียวแต่งแบบค่อยๆแต่งค่อยๆตัดเรียนรู้มันไปนะคะ ทุกคนนะ แล้วมันคือได้ขนาดนี้เนาะแล้วเราตัดแต่ละต้นบางต้นก็ตัดได้บางต้นก็ตัดไม่ได้ บางต้นสตอนะคะ มันปลูกไม่มีเพื่อนอ่ะเขาจะไม่มีลูกเนาะมันไม่มีเกสรนะคะ แต่ต้นนี้มันก็จะมีอีกต้นหนึ่งอยู่ทางโน้นไม่เป็นไรมันก็มันก็ห่างกันประมาณสักสิบเมตรได้นู่นเมตรนู่นต้นนั้นน่าจะน่าจะได้อยู่เนาะมันก็ยังมีเพื่อนอยู่ ก็ปลูกห่างกันไว้อย่างนี้นะ นี่เราก็ทำเป็นสตอเตี้ยต้นนี้เนาะ วันนี้นำเสนอต้นสตอเตี้ยนะคะ ทุกคนค่ะ ในสวนสามสิบไร่ปลูกสารพัดพันไม้ แต่สิ่งอยากแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าการตัดแต่ละกิ่งเนี้ย เราต้อง ศึกษาก่อนเนาะ ไม่ได้ตัดพร้อมกันนะทุกคนค่ะ ถ้าสมมุติเราจะตัดกิ่งนี้ ตัดกิ่งนี้ไม่ให้สูง เราก็ต้องให้กิ่งพวกนี้มัน มัน มันมีก่อนเนาะ มันมี มันมีมาก่อนนะ ไม่ใช่ว่ามีกิ่งเดียวไปตัดเรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่และคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ